การดำเนินการให้ความช่วยเหลือครัวเรือน นายพิชัยพิมพ์อ้อน คณะกรรมการกองบุญแห่งการให้อำเภอเมืองขอนแก่น โดยสจพ.อำเภอเมืองขอนแก่น นายพิชัยพิมพ์อ้นอายุ 55 ปีประกอบอาชีพรับจ้าง อาศัยกับน้องสาวอายุ 37 ปี ซึ่งเป็นผู้พิการประเภทที่ 4 พิการทางจิตใจ ทั้งสองคนอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 61 บ้านผือหมู่ที่ 2 ตำบลพลับ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ที่อยู่อาศัยเป็นบ้านไม้ยกสูงสภาพทรุดโทรมไม่มั่นคงแข็งแรง นายชินกรแก่นคงนายอำเภอเมืองขอนแก่น พร้อมด้วยพระปลัดณัฐพงษ์ขันติสัมปันโนเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ส่วนราชการอำเภอเมืองขอนแก่นลงพื้นที่ประชุมหารือกับผู้นำชุมชนตำบลพลับในการดำเนินการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน โดยมีมติเห็นชอบในการสร้างที่อยู่อาศัย โดยมีแหล่งงบประมาณในการดำเนินการดังนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น 40,000 บาท กองบุญแห่งการให้อำเภอเมืองขอนแก่น 30,000 บาท บริษัทพรของแม่จำกัด 10,000 บาท ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลพลับ 10,000 บาท ประชาชนบ้านผือ 14,000 บาท คณะสงฆ์ในตำบลพลับ 17,000 บาท ผ้าป่ากำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลพลับ 4,650 บาท สจยุทธนาชุพันธ์ สจเมืองขอนแก่น 2,000 บาท รวมทั้งสิ้น 128,650 บาท
ความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย เพื่อสงเคราะห์ญาติทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ในภายในปีนี้อย่างน้อย 18 หลังจะต้องได้ 18 หลัง
หลังที่2ของอำเภอเมืองขอนแก่นให้แก่ครอบครัวนายพิชัยพิมพ์อ้นตามโครงการช่วยเหลือด้อยโอกาสในสังคมเฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชัน
ดีนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเป็นตัวแทนนะครับ มอบบ้านพักอาศัยแก่ครอบครัวนายพิชัยพิมพ์อ้น